ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดเกม ไม่ใช่ จะมาสอนโหลดเกม เดอะอันนั้นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัดไปก่อนนี่นะครับ ก็จะเป็นเกมประมาณนี้เลยใครที่กำลังแบบหาโหลดโปรอยู่นะครับ แล้วไปเจอช่องเนี้ย แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะครับทุกคน เนี่ยทุกคนพิมพ์ไปใช่ไหม แล้วก็จะเจอช่องเนี้ยแจกโปรเกมนะครับ แล้วคือ
Advanced Genifique Serum
มันต้องทำอะไร
ทันทีที่ใช้ช่วยเสริมประการผิวให้ดูแข็งแรงขึ้นได้
มากมายครับ
7 วัน ผิวดูสุขภาพดีและอ่อนเยาว์
นี่นะครับ ผมก็จะมาสอนดาวน์โหลดแบบไม่ต้องทำแบบในคลิปนั้นเลยนะครับทุกคน
ผสานสารสกัดมะขามขมิ้น
โอเคนะครับ ให้เราเข้า Google หรือ Google Chrome ก็ได้นะครับ กดเข้าไป จากนั้นนะครับ ให้เราพิมพ์นะครับ พิมพ์ตรงนี้นะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับว่า APK แล้วก็ใส่ชื่อเกม จะพิมพ์เป็นตัวอะไร เอ้ย จะพิมพ์เป็นตัวใหญ่หรือตัวเล็กก็ได้นะครับ มันก็จะมีผมแนะนำให้อันที่หนึ่ง ให้เลือกอันที่หนึ่งกับอันที่สองนะ ก็กดเข้าไป ผมแนะนำเว็บแรก มันขึ้นมาหน้านี้ใช่ไหมครับทุกคน ทุกคนจะเห็นคำว่าดาวน์โหลด 131 M นะครับ จากนั้นก็กดคำว่าดาวน์โหลดไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับทุกคนมันก็จะมีขึ้นนะ ทุกคนครับผมขอแนะนำนะครับ อย่าโหลดอันสุดท้ายนะ แต่ว่าผมเนี่ยยังไม่ได้โหลดอันที่สองนะครับ คือที่ผมบอกว่าเนี่ยห้ามโหลดเจ้าตัวเนี้ยอันสุดท้าย เพราะว่ามันจะให้อัปเดตแล้วมันก็จะไม่สามารถโปรได้นะครับ โอเค ให้เราเลือกอันแรกนะครับ อันนี้กดไปเลย จากนั้นก็กดดาวน์โหลดไปนะครับ กด AP เอ้ย ผมขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่า คือยังไง ผมเป็นคนที่อ่านผิดอยู่แล้ว ก็กดคำว่า APK ไปเลยนะครับ มันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ ให้เรากดตรงนี้ กดดาวน์โหลด จากนั้นก็กดดาวน์โหลดไปครับ ส่วนผมก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะ โอเค เราก็ไปติดตั้งกันเลยนะครับทุกคน ก็บ๊ายบายค่ะ